สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการลบเลขนะครับใน Google Sheets ทำยังไงนะครับ สำหรับท่านที่ใช้งานใหม่ๆนะครับอาจจะยังใช้ไม่เป็นนะครับก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ การลบเลขนะครับใน Google Sheets นะครับก็สามารถที่จะทำงาน ทำการลบได้ง่ายๆนะครับโดยการ ท่านต้องใส่ เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปก่อนนะครับ เช่นผมต้องการที่จะสร้างการลบเลขตรงนี้นะครับ ท่านก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อให้ตัว Google Sheets รู้ว่า ค่าที่เราใส่มาเนี่ยมันเป็นสูตรนะครับมันเป็นสูตรนะ แล้วก็ท่านก็สามารถที่จะใส่ตัวเลขนะครับเข้าไปนะครับเช่นผมต้องการที่จะเอา8ลบกับ5อย่างเงี้ยนะครับก็ใส่เลข8ลงไปนะครับพิมพ์เลข8ลงไปแล้วพิมพ์เครื่องหมายลบนะครับนะ แล้วก็ พิมพ์เลข5ต่ออย่างนี้เลยนะครับนะตัว Google Sheet ก็จะแสดง ตัวเลขออกมานะครับนะตัวเลขออกมานะครับเสร็จแล้วก็กด Enter นะครับนะ Enter นะท่านก็จะได้ตัวเลข ผลลบออกมาเลยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นลบ2ตัวนะครับถ้าต้องการลบหลายตัวทำไงนะครับก็เหมือนกันนะครับให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้ Google Sheet รู้ว่า ค่าที่เราใส่มามันเป็นสูตรนะครับ เช่นผมต้องการที่จะเอา14ลบ8ลบ9อย่างเงี้ยนะครับ หรือลบ7ออกไปอย่างเงี้ยนะครับก็ลบได้อีกนะครับนะลบได้อีกก็กด Enter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลบนะครับหลายๆตัวนะครับนะก็สามารถจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับนะ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะเป็นการลบนะครับนะโดยใช้ค่าของเซลล์นะครับมาเป็นตัวลบนะครับนะลบโดยอ้างอิงค่าของเซลล์นะครับนะ ก็ตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะเอาตัวเลขนี้ลบกันนะครับนะ ก็ให้พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับนะจะแสดงผลตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับนะแล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกตรง เซลล์ที่เป็นตัวตั้งนะครับ คลิกลงไปนะครับนะแล้วก็พิมพ์เครื่องหมายลบ ต่อนะครับนะลบต่อ ลบด้วย ค่าของข้อมูลที่เป็นตัวลบนะครับตัวลบนะครับ จะสังเกตว่าเวลาเราเอาเมาส์ไปคลิกนะครับนะที่เซลล์ไหนๆนะครับนะ ตัว Google Sheet นะครับก็จะแสดงค่าของเซลล์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นค่าการลบระหว่างค่าที่อยู่บน C4 นะครับนะนี่ก็ C4 นะครับนะ คอลัมน์ C นะครับแถวที่4นะครับลบด้วย D4 ก็คือคอลัมน์ D แล้วก็เซลล์ที่ 4 นะครับ แถวที่ 4 นะครับ เสร็จแล้วก็กด enter นะครับ enter เมื่อ enter มันก็จะแสดงผล การลบออกมานะครับนะ แล้วก็จะมีตัว แจ้งออกมาว่าต้องการจะเอาผลลบเนี้ยลบลงไปข้างล่างด้วยไหมนะครับนะถ้าต้องการที่จะลบข้างล่างด้วยนะครับ ก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ นะ มันก็จะลบค่าออกมาให้นะครับนะค่าออกมาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นการลบจากเซลล์ C5 กับ D5 นะครับนะอันนี้ก็จะเป็น C6 ลบ D6 นะมันก็จะเอาตัวเลขพวกนี้นะครับ ลบกันออกมานะครับนะลบกันออกมา หรือวิธีหนึ่งนะครับ ท่านสามารถที่จะ Copy สูตรนะครับนะได้นะครับ โดยการเมาส์ไปคลิกตรงเนี้ยนะครับ ผมต้องการที่จะลบ ลงมาแบบนี้นะครับ ก็ เมาส์ไปชี้นะครับ เป็นเครื่องหมายบวกก็ทำการลากลงมานะครับนะลากลงมานะครับ ก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ มีผลเหมือนกัน ก็ลองเอาไปปรับดูนะครับนะในเรื่องของการลบนะครับนะใน Google Sheets ทำยังไงนะครับ ก็ ลองเล่นดูนะครับนะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ